ตอน กำไลเรียกพาย หนาวจังนะ เฮ้อหนาว พ่อโนบิตะ ไว้ กลับมาแล้ว ค่ะใช่ค่ะแบบนั้นแหละค่ะไฟไหม้เข้าเลยสักนิดค่ะ เกิดอะไรขึ้นเตาผิงจู่ๆก็พังนะสิ เอ๊ะ ค่ะลองทุบทำมุมหกสิบองศาดูแล้วนะคะแต่ก็ไม่ตอบสนองอะไรเลย งั้นเหรอคะ ถ้างั้นก็รบกวนด้วยนะคะ บอกว่าจะมาดูให้ตอนเย็นนะไม่นะไม่ใช่แป๊บเดียวเหรอจนกว่าจะถึงตอนนั้นบ้านหลังนี้ก็เหมือนกับตู้เย็นสิ ทำไมถึงมาเป็นเอาตอนนี้ขอฉันด้วยสิ หยุดได้แล้วมันหนาวนะ ฉันก็หนาวนะ มีอะไรเหรอคะถึงมานั่งตรงนี้อยู่ข้างไฟแล้วดีขึ้นมาหน่อย ฮ่า ไม่ไหวหนาวเพราะแบบนี้เลยเกลียดนะหนาว จะเอาเตาหรืออะไรออกมาเหรอ กำไลเรียกพาย พราย คนสมัยก่อนคิดว่ามีพลังเหนือธรรมชาติอยู่ในทุกที่เลยล่ะ ผุดไฟพรายน้ำผุดลมนางไม้เจ้านี้สามารถสร้างพรายได้ ผุดไฟ ออกมาซะ ใครเรียกข้าออกมา ว้าวอุ่นจังไม่ทันไรก็กลายเป็นเรื่องซะแล้ว
それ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 
จะว่าไปแล้วจะให้เผาอะไรล่ะ บอกได้ทุกอย่างเลยล่ะพอทั้งภูเขาก็ได้นะ ไม่ต้องอยู่เฉยๆตรงนี้ก็พอ แบบนั้นน่าเบื่อออกหน้าที่ของฉันคือเผาอะไรก็ได้ที่ไม่ได้
じゃあこれでも
งั้นเผาอันนี้ก็ได้สิ แค่กระดาษแผ่นเดียวไม่พอหรอก เผาม่านนี้ดีกว่า อย่ามาขนาวนะ เดี๋ยวเธออยู่ชั้นสองห้ามเจียวจ้านะ อ่ะตายแล้ว หายไปแล้ว รอดแล้ว ผุดไฟนะถ้ามาอยู่ใกล้ไฟก็จะออกมาไม่ได้นะ งั้นไฟนั้นก็หายไปแล้วสินะ อุตส่าห์อุ่นขึ้นมาแล้วแท้ๆอันตรายจนใช้ไม่ได้เลยนะ
あ
หิมะ หมดหนทางละแบบนี้ก็เข้าฟุกดีกว่า
どうせ
ยังไงอยู่ในบ้านก็หนาว ไปเล่นข้างนอกดีกว่า
まだ積もりそうにも
เหมือนจะยังไม่หนาเลย แต่ว่าหนาวจัง หนาวจัดแบบนี้เป็นเพราะหิมะสินะ เธอเป็นใคร ตัวเองเป็นคนเรียกแท้ๆ เรียกออกมาชนะเหรอ ก็เรียกไม่ใช่เหรอ ผุดหิมะนะ เปล่า ฉันแค่บอกว่าหนาวแบบนี้เป็นเพราะหิมะ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่เธอคือพูดหิมะ กลิ่นหน้าหนาว
呼び出してくだ
ที่เรียกออกมา ดีใจมากเลย เย็นมาก ก็ฉันเป็นหิมะ นี่ถ้าเป็นผุดหิมะแล้วจะทำให้หิมะเพิ่มขึ้นได้ไหม
できる？
ถามว่าทำได้ไหมเหรอ นั่นแหละคืองานของฉัน
これでどう？
แบบนี้เป็นไง เป็นหิมะที่สุดยอดจังนะแค่แป๊บเดียวก็กองกันเต็มแล้ว
雪が好き？
ชอบหิมะเหรอ อืม ชอบมาก ถ้างั้นมาเล่นกันเถอะสนุกจัง ซอฟหิมะลา
次はこれよ。
ต่อไปก็นี่จ้า
でも
แต่ว่าปีนขึ้นไปถึงตรงนั้นไม่ไหวหรอก สุดยอดสุดยอด
私も一緒に。
ให้ฉันไปด้วยได้ไหม นี่แน่ <laughs> สนุกนะ เอาไปกิน เจ๋งเลยสไตรค์ ฉันควบคุมได้ดีกว่านะ
雪の中
ถึงจะอยู่ในหิมะ แต่ก็ไม่ให้ทำเรื่องตามใจชอบหรอกนะ อะไรอ่ะ
あなたに
ถ้าพวกนั้นมารังแกคุณ
私が
ฉันไม่ยอมยกโทษให้แน่
どうもありがとう。
ขอบใจมากนะ นี่ เตาผิงซ่อมเสร็จแล้วนะ
これでやっと
ท่านี้ก็อุ่นแล้ว ไปเล่นด้วยที่บ้านไหม
ダメ。
ไม่ได้ เดี๋ยวละลาย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น พูดหิมะ นี่เดี๋ยวเป็นเรื่องยุ่งเอานะ ทำไมเหรอ เกลียดพวกมีความลับ โดราเอมอน เพื่อนของฉันเลยนะ แบบนั้นปล่อยไปเถอะ เรามาขึ้นพายุหิมะเล่นกัน
どう？
ไง
楽しいでしょ？
สนุกไหม ก็สนุกอยู่หรอก ไม่อยากเล่นหิมะแล้ว
そうはいかないわ。
ไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่มีหิมะ ฉันก็หายไปนะสิ
でも、
แต่ถ้าช่วงฤดูใบไม้ผลิมาละ ไม่ให้ฤดูนั้นมาหรอกครับ
私は消えたくない。
ฉันไม่อยากหายไป อยากอยู่ตลอดไป
ここさっきより
ที่นี่หนาวกว่าเมื่อกี้ซะอีก
雪ができるところを見せてあげる。
จะให้ดูว่า สร้างหิมะได้ยังไง นี่ก็มืดค่ำแล้ว
見たくない
ไม่อยากดูเหรอ ก็อยากดูอยู่ ฮันช่ย
そろそろ
อยากกลับแล้วล่ะ
まだいい。
อยู่ต่อก็ได้นี่นา ฉันชอบเธอซะแล้วล่ะ อยากอยู่ด้วยตลอดไปเลยล่ะ
一緒にいたいわ。
เย็น
遅くなるとママに
ถ้ากลับช้าแม่ก็จะดุ
じゃあまた。
งั้นไว้เจอกัน
また明日ね。
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
とっくに止むはずの
หิมะที่ควรจะหยุดตกได้แล้ว แต่ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
観測史上
หนักที่สุดตั้งแต่ก็เคยมีมา ข่าวว่างั้น ถ้ารถหยุดรถไฟหยุดงานที่บริษัทพรุ่งนี้จะเอาไงดีนะ เป็นเรื่องใหญ่แล้ว จะทำไง ถ้าเป็นแบบนี้หิมะคง อ้าว เป็นไรไป
寒気がする。
รู้สึกหนาวล่ะ ไข้สูง ตอนนี้กำลังขอให้คุณหมอมาแล้วนะ
はい、
ค่ะ
そうですか。
งั้นเหรอค่ะ เป็นไง หมอมาไม่ได้เพราะพายุหิมะค่ะ
ないって。
หวังว่าจะไม่ทรุดลงก็คงจะดี
君は。
เธอ
動かない。
อย่าขยับเชียวนะ
こうして熱を吸い取っちゃうの。
ทำแบบนี้จะดุดไข้ได้ละ
すぐに良くなるわ。
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
気持ちいい。
รู้สึกดีจัง
だけど、そんなことしたら君も。
อะแต่ถ้าทำแบบนั้นเธอก็จะ
消えちゃうわ。
หายไป
でもいいの。
แต่ว่าดีแล้วล่ะการที่หิมะหายไปก็เป็นเรื่องธรรมดา
雪は消えるのが当たり前だから。信じてほしいの。
อยากให้เชื่อนะ
あなたに風邪をひかせる
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอเป็นไข้เลยนะ ฉันชอบเธอจริงๆนะ เข้าใจเลยล่ะ พอได้เล่นกับเธอแล้วสนุกมากเลย จริงเหรอ ดีใจจัง
そうだ。
จริงสิ ผมยังไม่ได้บอกชื่อไปสินะ
僕は。
ผม
僕は苦手や失敗やるせない
หิมะตกที่นั้นนั้นหายไปในคืนเดียว นี่เป็นครั้งแรกของโกรอุตุอีกแล้ว รถไฟเหมือนจะไม่เป็นไร ที่เหลือก็โนบิตะ
ドラえもん。
อะ โดราเอมอน อืมไข้หายยังกับโกหกเลย แถมหิมะยังหายไปหมดแล้วด้วย
心の片隅で
ลมใต้ที่อบอุ่นกำลังพัดมา อีกเดี๋ยวก็ฤดูใบไม้ผลิสินะ